แม่งเอ๋ยแม่งเอ๋ยรูปของฉัน ฉันนั่งดักถ่ายอยู่ตั้งหลายวันกว่าจะได้รูปแบบนี้มา แกเดินไม่มีหูไม่มีตาหรือยังไงวะ หาฉันแค่เดินลื่นนิดเดียวเอง มือถือของนายก็พังแล้วอย่างนั้นหรอ เดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่เอาไหมล่ะ เฮ้ยแกไอ้บัดซบเอ้ย นี่เมื่อกี้แกเป็นคนลงมือก่อนเองนะ ตามกฎหมายของบ้านเรา จากนี้ไปฉันสามารถป้องกันตัวเองได้แล้ว นี่ผู้จัดการหวงนายจะมัวยืนนิ่งอยู่ทำไมกัน รีบไปแจ้งตำรวจซีแล้วก็เก็บภาพกล้องวงจรปิดไว้ให้ครบด้วยล่ะพร้อมกับส่งให้ตำรวจไปด้วย ครับเข้าใจแล้วครับคุณเจียง ต้องขอโทษจริงๆครับ ปกติที่นี่ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลย มันเป็นความบกพร่องของพวกเราเองครับ เฮ้นี่พวกนายนะเร็วเข้าเรียกรปภก่อนแล้วก็แจ้งตำรวจด้วยเข้าใจไหม เฮ้เฮ้คุณเจียงมือหนักใช้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ต่อยได้เท่มากๆเลย ไม่หรอกไม่หรอกแต่เหตุการณ์แบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีต่อเมืองนี้ขึ้นมานิดหน่อยนะทำไมยังมีพวกโรคจิตแบบนี้อยู่อีกกันนะ เออคุณเจียงครับ คุณพูดเหมารวมแบบนั้นก็ไม่ถูกไปซะทีเดียวนะครับ พวกเรายังเป็นคนปกติอยู่นะ เจียงเฉิงนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่คิดเลยว่านายจะฮะช่างมันเถอะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะ เออฉันไม่เป็นอะไรหรอก เธอไม่เป็นอะไรก็พอแล้วล่ะ ที่แท้คุณเจียงคุณก็รู้จักกับน้องสาวคนสวยคนนี้มาก่อนแล้วอย่างนั้นหรอ ไม่แปลกใจเลยที่คุณเจียงจะลุกขึ้นจัดการแบบนั้น เพราะเพื่อสาวงามคนนี้นี่เอง งั้นฉันจะแนะนำเธอให้พวกนายได้รู้จัก เธอคือโจอิงเพื่อนสมัยมัธยมของฉัน โจอิงส่วนสองคนนี้คือเพื่อนใหม่ของฉัน มีชื่อว่าหวังเจิ้นกับเฉินฮาว สวัสดีค่ะ เจียงเฉิงวันนี้นายก็มาดูรถอีกแล้วอย่างนั้นหรอ เออใช่แล้วละวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วฉันมาดูเล่นๆนะ อาจจะเลือกสักคันหนึ่งให้พ่อของฉัน นี่ว่าแต่นายจะกลับเฉิงตูเมื่อไหร่อย่างนั้นหรอ ฉันยังไม่ได้เลี้ยงข้าวนายเลย กลับเฉิงตูเมื่อไหร่อย่างนั้นหรอ ฉันยังไม่มีกำหนดเลยนะ แต่คิดว่าน่าจะอีกไม่นานนี้แหละ คืนนี้เฉินห้าวชวนฉันไปกินข้าว เธอเลิกงานแล้วว่างไหม ไปด้วยกันหรือเปล่า เออได้สิ เดี๋ยวฉันเลิกงานแล้วฉันตามไปนะ โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวฉันเดินดูรอบๆแถวนี้กับพวกเขาก่อน คุณเจียงชอบคันนี้อย่างนั้นเหรอครับ นี่มันไมบัคเลยนะ คันนี้ให้ feel เหมือนซีดานแต่สเปคซุปเปอร์คาร์เครื่อง 3.0T แถวเรียง 6 สูบ มีระบบไฮดรอลิก 48V แรงกว่าใน rate ราคาเดียวกันทั้งหมดเลย นี่คุณพนักงานอย่าพูดเยอะเลย มาคุยเรื่องราคากันดีกว่า ได้เลยครับ รุ่นท็อปของเราราคาอยู่ที่ 2.2 ล้าน เดี๋ยวเรามีของแถมให้ด้วยนะครับ นี่ของแถมอะไรนั่นฉันไม่สนใจหรอก ฉันสนใจแค่ว่าสามารถส่งไปยังเฉิงตูได้ไหม แน่นอนครับ ส่งทั่วประเทศเลยครับ แถมช่วยจัดป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับ วางใจได้เลย โอเค ถ้าอย่างนั้นก็จัดไปเลย นี่พอรถถึงเฉิงตูแล้วช่วยจัดพิธีส่งมอบให้ด้วยนะ ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์พ่อของฉันนะเรื่องแค่นี้สบายมากๆเลยครับ เดี๋ยวทางเราจะจัดให้สวยๆเลย ให้คุณพ่อของคุณประทับใจอย่างแน่นอน คุณเจียงรถคันนี้ซื้อให้พ่อของคุณอย่างนั้นหรอ เออใช่แล้วละคันนี้แม่ฉันคงไม่ว่าอะไรหรอกค่อนข้างเรียบๆนะ หาคุณเจียงคุณพูดออกมาได้ไง นี่มันซุปเปอร์คาร์สี่ประตูแบบนี้คุณเรียกว่าเรียบๆอย่างนั้นหรอ เจียงเฉิงมาที่เซี่ยงไฮ้แค่สัปดาห์กว่าๆก็ซื้อไปแล้วตั้ง4คัน แต่ละคันราคาเกือบ10ล้านทั้งนั้น แบบนี้ไม่ใช่รวยธรรมดาแล้ว แต่โคตรรวยเลยต่างหาก พี่เจียง ถ้าหากพี่รวยพี่ก็พูดได้เต็มปากเลยนะ นี่พี่ชายผมจะบอกให้นะ ตอนผมซื้อรถซุปเปอร์คาร์คันแรกนะ ผมต้องอ้อนวอนพ่ออยู่ตั้งนานกว่าจะได้ แต่คุณกลับซื้อให้พ่อแบบจ่ายสดเต็มจำนวนแบบนี้ ยอมรับเลยว่าผมหมั่นไส้คุณนิดๆเลยนะเนี่ย นี่มันช่างเปิดโลกให้ผมจริงๆ หลังจากจ่ายเงินและทำเรื่องทั้งหมดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาเลิกงานของโจอิงพอดี โจอิงไปกันเถอะ หาโจอิงนี่สมกับเป็นดาวประจำโรงเรียนของเราเลยจริงๆ ช่วงวันหยุดปิดเทอมได้หมดลงแล้ว เธอเองก็คงต้องกลับไปเรียนอย่างนั้นสินะ ใช่แล้วละนายก็คงรู้เรื่องครอบครัวของฉันล้มละลายแล้วสินะ ช่วงนี้ฉันเลยมาหาค่าใช้จ่ายเองนะ แปลกใจไหมล่ะ ฉันรู้ว่าหลายคนในโรงเรียนเอาแต่คุยนินทาลับหลังฉัน แต่ฉันก็ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทอะไรอยู่แล้ว จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ ตอนนี้ฉันหาเงินด้วยมือของตัวเอง ฉันรู้สึกมั่นใจกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย โจเองผู้หญิงที่สวยแบบเธอนะหาเงินไม่ยากอยู่แล้วทุกคนก็พูดแบบนั้นทั้งนั้น แต่พอจะบอกว่าหาเงินยังไงจากไหนกลับไม่มีใครพูดอะไรให้ชัดเจนเลย ฮ่าฮ่าฮ่าตอนแรกฉันคิดว่าเธอเป็นดาวโรงเรียนที่เย็นชา แต่ไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นกันเองแบบนี้ ดาวโรงเรียนอะไรกันล่ะ ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลย โถนายช่วยฉันไว้ตั้ง2ครั้ง เดิมทีฉันต้องเป็นคนเลี้ยงข้าวนายแท้ๆ แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วฉันก็มากินข้าวกับนาย ก็แค่กินข้าวละนะ อย่าไปคิดมากเลย มันไม่เห็นจะแตกต่างกันตรงไหนเลยนี่ และภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านอาหารสไตล์บ้านๆแห่งหนึ่ง คุณเจียงกับคุณโจอิงเชิญด้านนี้เลยครับ หาบ้าชิปเข้ามาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เราในนี้ไม่มีใครเรียกเขามาเลยนี่นา เฮ้พวกมีอะไรกันอย่างนั้นหรอ ไอหมอนั่นมันชื่อว่าหวังเซียง มีเรื่องฝังใจนิดหน่อยกับหวังเจิ้ง พวกเราไม่ค่อยคบกันอยู่แล้ว ไม่รู้ใครตาถั่วไปเรียกมันมา ไม่เป็นอะไรหรอก ที่นี่ไม่ใช่ถิ่นของมัน มันมาแล้วก็ให้มันมาเถอะ ในเมื่อฉันเป็นเจ้ามือ นายก็ต้องทำหน้าที่เราพี่น้องกันต้องรักษาหน้ากันไว้ก่อน เสี่ยวเฉียง ห่างหายกันไปนาน เชิญนั่งนี่เลย มาสิ ฉันกับเฉินห้าวฉินชอบล้อเจ้าหวังเฉียงว่าเฉียงน้อย แต่ไอ้เจ้าหวังเฉียงนั้นมันชอบให้คนอื่นเรียกว่าพี่หวังมากที่สุด และเกลียดการที่คนเรียกว่าเฉียงน้อยสุดๆ พี่หวังวันนี้เรามาคุยงานกันนะ มาเป็นเพื่อนกันใจเย็นๆดีกว่า พี่เฉินอาหารหมูหันชิ้นนี้เด็ดดีนะ เอาละพวกเรามาดื่มกันหน่อยดีไหมบรรยากาศวันนี้เข้าท่าสุดๆ เอาละพวกเราลุยกันเถอะ และเวลาก็ได้ดำเนินไปครึ่งชั่วโมงต่อมา นี่พวกว่าไปแล้วฉันเพิ่งได้หุ้นวงในมาตัวหนึ่งเก็งกำไรเห็นๆเลย ไม่มีขาดทุนอย่างแน่นอน พี่หวังผมได้ยินมาว่าช่วงนี้พี่เล่นหุ้นไป10 กว่าล้านจริงอย่างนั้นหรอพี่ต้องพาผมรวยไปด้วยนะ วันนี้ฉันก็มาแชร์ความลับนี่แหละมาเป็นเพื่อนกันจริงๆ พวกนายต้องดูคนให้ดีนะ อย่าไปคบกับพวกกินเที่ยวไร้สาระ ต้องมีเส้นสายระดับที่จะสามารถก้าวหน้าได้ เฮ้ยไอ้บัดซบนั่นมันกำลังแซะฉันกับเฉินห้าวชัดๆ โอ้ นั่นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเสี่ยวเฉียง ถ้าหากนายไปได้ดีแล้ว ปีที่แล้วที่นายมาขอยืมฉันไป2 ล้านไปใช้หนี้นะ พอจะคืนได้แล้วหรือยัง ฉันไม่คิดดอกนะ เอาแค่เงินต้นก็พอแล้ว เฮ้ยเฉินห้าวแกเรียกฉันว่าอะไรซ้ำๆฮะ ไอ้บัดซบนี่กล้าขึ้นเสียงอย่างนั้นเหรอที่ฉันเรียกแกว่าเสี่ยวเฉียงก็เพราะว่าฉันไว้หน้าแกแล้ว แกคิดว่าตัวเองใหญ่โตมากเลยหรือยังไงกันฮะ นี่เฉินห้าวพอเธอวันนี้นายพาฉันมาเที่ยวอย่าให้คนแบบนี้มาทำเสียอารมณ์เลย นี่แกนะไอ้บันนอกแกมาที่นี่แกคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์พูดอย่างนั้นเหรอวะ เปียกหมดแล้ว